อ่าเรามาต่อคลิปที่สองนะครับ <coughs> ในเรื่องของหลักการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีหลักอยู่ประมาณหกข้อนะครับ ซึ่งหลักตรงนี้เนี่ยผมจะไม่เน้นเท่าไหร่นะครับ เราลองมาดูในแต่ละข้อกันนะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยมันคือการใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยอาศัยความรู้ ครั้งที่แล้วผมสอนแล้วว่าการอนุรักษ์เนี่ยคือการใช้นะครับ ทีนี้การใช้เนี่ยมันมีหลายแบบ เช่น การใช้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้ตามความจำเป็นนะครับ ซึ่งในหลาย ๆ บริบทเนี่ยการใช้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันจะมีคุณประโยชน์มากที่สุดนะครับ ซึ่งในหนังสือเนี่ยบอกว่าต้องอาศัยความรู้นะครับ แต่จริง ๆ แล้วปัจจุบันเนี้ยเราจะมีแนวโน้มให้มนุษย์ใช้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมให้มีประสิทธิภาพเนี่ยปัจจุบันเราจะอาศัยหลักเศรษฐศาสตร์นะครับ หลักทางเศรษฐศาสตร์ก็คือ ถ้าเกิดการใช้น้ำการใช้ไฟในสมัยก่อน ถ้าเกิดเราให้มนุษย์ใช้ฟรี หรือประชาชนใช้ฟรีนะครับอ่ามันก็จะมีการใช้อย่างฟุ่มเฟือยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเมื่อก่อนเราให้ใช้ฟรีนะครับ ใช้ไฟฟรีน้ำฟรี เพราะว่าเป็นของรัฐบาลนะครับ เป็นของราชการ ปัจจุบันออกนอกระบบนะครับ เราเก็บค่าน้ำค่าไฟเราก็ต้องประหยัดและต้องใช้ไฟอย่างมีประสิทธิภาพและต้องใช้แอร์สมัยใหม่นะครับ ประหยัดไฟนะครับ อันที่สองคือการใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ให้มีการใช้ที่ไม่มากกว่าการเพิ่มพูนนะครับ ก็คือมันจะมีการเพิ่มพูนการรักษาสภาพอะไรอย่างเงี้ยเราต้องใช้ไม่มากไปกว่านั้นนะครับไม่งั้นมันก็จะเสื่อมโทรมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะครับ มันก็จะมีบริบทของมันอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่เน้นนะครับ หน้านี้นะครับผมจะเน้นนะก็อย่างเช่นตัวสีแดงเนี่ยนะครับ ตามหลักของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราจะมองที่ sustainability นะครับ ตัวสีแดงนี้ sustainability ก็คือความยั่งยืน เราต้องการได้ product หรือผลผลิต แล้วยั่งยืนอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันจะมีคอนเซปต์อยู่คอนเซปต์หนึ่งก็คือ zero waste concept ตัว zero waste concept หมายถึงว่าเราจะไม่มีการสร้างขยะเข้าสู่สภาพแวดล้อมเลยนะครับ ก็คือ no zero นะครับ zero waste นะครับ ก็คือไม่มีไม่มีไม่มีขยะเกิดขึ้น ขยะก็คือของที่เราไม่ต้องการนะครับเราก็จะเปลี่ยน waste ให้กลายเป็น resource ใหม่ เป็นทรัพยากรใหม่นะครับ เพราะงั้นนิสิตจะเห็นว่า เออถ้าเกิดเราใช้พลังงานแบบหมุนเวียน นะครับหรือ renewable resources อ่ามันก็จะเข้าสู่ zero waste concept นี้ได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายังใช้ fossil fuel อยู่มันก็ยากที่จะเข้าสู่คอนเซปต์นี้ อันนี้นะครับก็มาจากตัวหนังสือนะครับวิธีการอนุรักษ์ทั้ง แปด วิธีนะครับที่สอนไปเนี่ย นะครับมันก็จะเป็นการบริหารการจัดการ นะครับเป็นแนวทางเป็นลูกศรสีน้ำเงิน ส่วนเทคโนโลยีเนี่ยเป็นความรู้ นะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเราจะมีความ อ่อนหรือว่าความอ่อนแอทางเทคโนโลยีเมื่อเทียบกับประเทศที่เจริญแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยเราได้รับเทคโนโลยีสะอาด ผ่านกระบวนการ ซี ดี เอ็ม Project ในพิธีสารเกียวโต ซึ่งผมจะอธิบายตอนท้ายนะครับ ทีนี้เรามาดู กราฟนี้ ภาพนี้นะครับวิธีการอนุรักษ์มี แปด วิธีจะเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของแต่ละชุมชน นะครับตามวัฒนธรรม ตามระบบประเพณีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงให้เหมาะสม นะครับใช้ควบคู่กับเทคโนโลยีนะครับเพื่อที่จะ ได้ผลผลิต แล้วก็มีของเสียออกมาที่กระทบต่อ สภาพแวดล้อมได้น้อยลงนะครับ น้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าสู่ Zero Waste Concept เมื่อไหร่ก็ตามเราเข้าสู่ Zero Waste Concept ได้ปุ๊บ นะครับ เราก็จะยั่งยืนนะครับแต่ปัจจุบันเป็นไปได้ยากนะเพราะว่า เทคโนโลยีเรายังล้าหลังอยู่ เราในที่นี้หมายถึงว่ามนุษยชาตินะครับเราก็ยังต้องใช้ fossil fuel ซึ่งถือว่าเป็นพลังงานล้าหลัง นะครับคิดอะไรไม่ออกเอาจับมาเผาอย่างเดียวนะมันก็จะเกิด ของเสียขึ้นมาเยอะแยะเราก็ตามเก็บของเสียกันไม่ไหว ในแง่ของระบบนิเวศนะครับ ในสไลด์นี้ผมก็จะเข้าสู่ว่าอ่ะ ถ้าเราพูดถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมมันก็คือทุกอย่าง ยกเว้นตัวคุณ ก็คือทุกอย่างเลยนะ แล้วถ้าเกิดเราแบ่งเป็นระบบนิเวศมันก็จะแบ่งออกไปเป็นระบบนิเวศบรรยากาศมหาสมุทรแล้วก็เป็นระบบนิเวศบก นะครับอันนี้คือระบบนิเวศใหญ่ๆของโลกเรา มันก็ยังมีระบบนิเวศเล็กๆเช่นชายฝั่งทะเล ระบบนิเวศทะเลสาบน้ำจืดนะครับ แต่ถ้าเป็นภาพใหญ่ก็จะเป็นสามอันนี้ นะครับทีนี้ ระบบนิเวศไหนสำคัญที่สุดในแง่ของการอนุรักษ์ นะครับถ้าในแง่ของการอนุรักษ์เราจะบอกว่า อะไรครับ ลองคิดดู บรรทัดแรกโผล่มาเนี่ยสามในสี่ของพื้นผิวโลกคือผืนน้ำ นะครับ ในขณะที่บรรยากาศเนี่ยปกคลุมทั้งโลกนะครับแต่ ในแง่ของการอนุรักษ์ระบบนิเวศที่สำคัญที่สุดคือระบบนิเวศบกครับ นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าระบบนิเวศบกเนี่ยเป็นระบบนิเวศที่อยู่ใกล้กับมนุษย์มากที่สุด นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ของเสียที่เกิดจากมนุษย์กิจกรรมของมนุษย์ที่เกิดขึ้นบนบกเนี่ยมันจะไปยังระบบนิเวศอื่น นะครับจะไปยังระบบนิเวศบรรยากาศจะไปยังระบบนิเวศมหาสมุทร ระบบนิเวศน้ำนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการควบคุม นะครับการใช้ เราก็ต้องออกกฎหมายที่เกี่ยวกับกิจกรรมของมนุษย์ที่อยู่บนบกนี่แหละครับ นะ มันปัจจุบันนี้เราไม่มี วิวัฒนาการหรือว่าไม่มีเทคโนโลยีที่เราจะอยู่ในอากาศได้ตลอดเวลานะครับเครื่องบินมันต้องลง landing สู่พื้นนะครับ เรือมันก็ต้องต่อที่บก นะครับแล้วมันก็ออกเรือไปแล้วมันก็ต้องกลับมาเติมน้ำมัน นะครับ ต้องกลับมา บำรุงนะครับซ่อมแซมนะมันก็ต้องอาศัยบกอยู่ดีนะครับ ทีนี้กิจกรรมของมนุษย์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นบนบกนะครับแล้วก็เกิดขึ้นในบรรยากาศใน ทางน้ำเนี่ย ถ้าเราแบ่งรูปแบบของของเสียนะครับ ของของเสียเนี่ยที่เราต้องการจะเป็น zero waste concept เนี่ยมันมีของเสียอะไรบ้าง ก็จะมีของเสียในรูปของของแข็งนะครับเช่นขยะมูลฝอย ของเสียในรูปของของเหลวนะครับก็น้ำเสียคราบน้ำมันกากไขมัน นะครับของเสียในรูปของก๊าซ อันนี้ผมจะเน้นฝุ่นละอองนะครับในเรื่องของ พี เอ็ม สิบ ปัจจุบันสมัยผมเรียนเนี่ย พี เอ็ม สิบ แต่ปัจจุบันเนี้ย พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ หน้าหนาวมาแล้วนะครับกำลังจะมาแล้วแล้วก็จะเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของก๊าซเรือนกระจก นะครับอันนี้ทำให้เกิด side effect ก็คือโลกร้อน นะครับสองตัวนี้นะครับนิสิต ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นรูปของก๊าซนะครับ คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยฝุ่นละอองมันเป็นของแข็งอาจารย์ แต่จริงๆแล้วฝุ่นละอองเนี่ยมันลอยไปตามอากาศมีพฤติกรรมเหมือนกับก๊าซนะครับตรงนี้ฝุ่นละอองนะครับ แล้วก็ มลพิษหรือของเสียทางฟิสิกส์ก็คือของที่เราไม่ต้องการเช่นแสงที่จ้าเกินไปนะครับเสียงที่ดังเกินไปความร้อนที่มากเกินไปนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่สรุปว่า อ่ะ การอนุรักษ์ระบบนิเวศบกจะสำคัญต่อมนุษย์มากที่สุดนะครับ terrestrial ecosystem conservation นะครับ terrestrial หมายถึงว่าถิ่นที่อยู่อาศัยของ มนุษย์นะครับถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยทีนี้มนุษย์เราเนี่ยอยู่บนบก เพราะงั้น terrestrial ตรงนี้ก็เลยหมายถึงระบบนิเวศบกนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะเราจะต้องการกำจัดของเสีย นะโดยใช้เทคโนโลยีเราก็ต้องมารู้ก่อนว่าแหล่งกำเนิดของเสียเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับอันที่หนึ่งเลย ก็คือของเสียตามธรรมชาตินะครับของเสียตามธรรมชาติก็คือภัยพิบัติ นะครับเช่นภูเขาไฟระเบิดอันนี้คือเราไม่ต้องการนะครับก็จะได้ของเสียความร้อน ขี้เถ้าลอยนะครับเป็นของเสียอากาศ นะครับลาวาเป็นของเสียของแข็งนะครับจะเห็นว่าภูเขาไฟระเบิดทีเดียวเนี่ยมันเกิดของเสียสามอย่าง แต่ถ้าเกิดผ่านพ้นช่วงนั้นไปเราเอา ขี้เถ้าลอยมาใช้ประโยชน์เอาลาวามาใช้ประโยชน์ จากของเสียมันจะกลายเป็น ทรัพยากรขึ้นมานะครับแต่ณเวลานั้นที่เราไม่ต้องการเนี่ยมันจะกลายเป็นของเสียนะครับ ทีนี้ ในของเสียที่เป็น ธรรมชาติเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้ เราไม่สามารถใช้ วิธีอะไรมาจัดการมันได้เลยยกเว้นการป้องกันอย่างเดียว นะครับการป้องกัน นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งเนาะ เรามาดูในของเสียที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์นะครับ ของเสียที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนย่อยอันที่หนึ่งคือของเสียภาคอุตสาหกรรม ของเสียภาคอุตสาหกรรมจะมีความเข้มข้นสูงความเป็นพิษมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันเนี้ย นะเราจะมีนิคมอุตสาหกรรมแล้วเราจะมีกฎหมายควบคุมอย่างเข้มข้นนะครับ บุคลากรที่เข้าไปในนิคมอุตสาหกรรมได้จะต้องเป็นบุคคลที่มีความรู้เฉพาะทาง นะครับประชาชนทั่วไปเข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น คุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีความเข้มข้นมันมีภัยอันตรายมากแต่มันถูกควบคุมมาตั้งแต่ ถิ่นกำเนิดเลยถิ่นกำเนิดก็คือต้องอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนะครับและนิคมอุตสาหกรรมแต่ละนิคมเนี่ยจะแบ่งประเภทตามนิคม นะครับเช่นนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด ก็จะเกี่ยวข้องกับพวกปิโตรเคมีอยู่ด้วยกันนะครับ การที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดของเสีย เหมือนเหมือนกันออกมาเป็นปริมาณมากนะครับ ของเสียที่เหมือนกันออกมาเป็นปริมาณมากผมขอข้ามมาหน้านี้นึงนิดนึงนะครับ ของเสียที่ อยู่รวมกันเป็นจุดจุดเดียวนะครับ ก็คือมาจากภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะเรียกของเสียแบบนี้ว่า point source point ก็คือจุด source ก็คือแหล่งนะครับเป็นของเสียที่อยู่รวมกันเป็นปริมาณมาก อันนี้เนี่ยดูเหมือนไม่ดีแต่ข้อดีของเขาก็คือมันจะบริหารจัดการได้ง่าย คำว่าบริหารจัดการก็คือควบคุมดูแลนะครับแล้วก็นำไปบำบัดเปลี่ยนรูป นะครับตรงนี้นะครับเพราะงั้นมันก็จะมีบริษัทมาควบคุม การกำจัดของเสียของ ขยะจากอุตสาหกรรมโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดี อันที่สองนะครับ เป็นของเสียทางด้านเกษตรกรรมหรือเราเรียกว่า agricultural waste นะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยจัดเป็นประเภทประเทศทางด้านเกษตรกรรมนะครับ เรามีพื้นที่ agriculture เนี่ยมากถึง ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ปัจจุบัน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ของประเทศเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะควบคุมยากนะครับ แต่ของเสียในระบบเนี้ยในในภาคนี้จะเป็นของเสียระดับกลาง ระดับกลางหมายถึงว่าความเป็นพิษระดับกลางนะครับ แต่ควบคุมยากนะครับ มีการกระจายตัวแบบ non point source ก็คือกระจายไปทั่วเลย เราใช้ปุ๋ยใช้ยาฆ่าแมลง เราใช้น้อยๆ แต่เราใช้กระจายทั่วแปลงนะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยจะควบคุมจัดการได้ยากนะครับ อันสุดท้ายก็คือ domestic waste domestic แปลว่าที่อยู่อาศัยหรือครัวเรือนนะครับ ขยะแบบ domestic waste เนี่ยจะเป็นขยะที่มีความเป็นพิษต่ำที่สุดแล้ว น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นสถานที่ที่คนที่ไม่มีความรู้เลยก็อยู่ได้นะครับ เช่นเด็กเล็กอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยู่ใน domestic นะครับ แต่ของเสียเนี่ยการกระจายของของเสียเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ ก็คือเป็น point source ถ้าอยู่ในตัวเมืองนะครับ เราเรียกว่า urban นะครับ แล้วก็เป็น non point source ถ้าอยู่ในชนบทนะครับ เราเรียกว่า rural นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าสรุปนะครับว่าอ่ะของเสียจากภาคอุตสาหกรรมมีความเป็นพิษสูง มีการกระจายตัวแบบ point source มันก็เลยบริหารจัดการได้ง่ายหน่อยนะครับ ของภาคเกษตรกรรมนะครับ มีความเป็นพุทมีความเป็นพิษระดับกลางนะครับ มีการกระจายตัวแบบกระจายไปทั่วเลยเป็น non point source ครัวเรือนเนี่ยมีความเป็นพิษต่ำที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็มีการกระจายในเมืองใหญ่เนี่ยเป็น point source ในชนบทเป็น non point source นะครับ ทีนี้นิสิตลองคิดดูว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีปัญหาในของเสียในจากภาคอุตสาหกรรมไหนหรือจากภาคส่วนไหนมากที่สุดนะครับ ตัวที่เรายังมีปัญหาแล้วควบคุมไม่ได้ก็คือข้อสองนะครับ ตรงนี้เรายังมีปัญหาอยู่เยอะ ไม่ใช่ว่าภาคอื่นไม่มีปัญหานะครับ ภาคอื่นก็เรายังมีอยู่นะครับ แต่ว่าตัวที่มีปัญหาใหญ่ที่สุดเลยก็คือข้อสองเพราะมันเป็น non point source นะครับ เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เราออกกฎหมายแต่ก็ยังมีการเลี่ยงกฎหมายอยู่นะครับ เราก็ตามเก็บสารพิษก็ไม่หมดนะครับ ทีนี้ เราก็จบในส่วนของการอนุรักษ์นะครับแต่ว่าในส่วนที่ เกี่ยวข้องกับ ระบบบรรยากาศนะครับ คือในระบบของระบบนิเวศบกเนี่ยมันจะมีกฎหมายควบคุมของแต่ละประเทศอยู่แล้ว ในระบบนิเวศน้ำนะครับชุมชนไหนหรือประเทศไหนที่ใช้น้ำร่วมกันเช่นแม่น้ำโขงเนี่ยประเทศที่อยู่ใน บริเวณเดียวกันที่ใช้แม่น้ำโขงต่อเนื่องกันเนี่ยเขาก็จะมีกฎหมายควบคุมอยู่ แต่พอเป็นบรรยากาศมันไม่มีประเทศไหนเป็นเจ้าภาพนะครับ เพราะฉะนั้น องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นะครับก็ร่วมกัน คุยกันเอาประเทศในสมาชิกเนี่ยมาคุยกัน จนกระทั่งในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่ศูนย์ นะครับก็เกิดการลงนามในพิธีสารเกียวโต นะครับมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศได้มาลงนามนะครับ โดยกำหนดว่าเป้าหมายของเกียวโตโปรโตคอลนะครับกำหนดว่าการผลิตก๊าซเรือนกระจกจะต้องลดลงอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้คือจุดสำคัญเลยนะครับ จะต้องลดลงอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปี สองห้าสามสาม นะครับแต่ target year คือปีนี้ครับ สองห้าห้าหนึ่ง ถึง สองห้าห้าห้า ซึ่งผ่านไปแล้วนะครับอันนี้คือพิธีสารเกียวโตครั้งที่หนึ่ง นะครับ เริ่ม ปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับกำหนดว่าในปี ห้าหนึ่งถึงห้าห้า จะต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดลงอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองห้าสามสาม นะครับอันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับคุณต้องจำให้ได้เนาะ แล้วมันเป็น เป็นขบวนการแรกของมนุษยชาติที่ร่วมกัน ในการที่จะฟื้นฟูหรืออนุรักษ์ทรัพยากรบรรยากาศ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอย้อนกลับไปตรงนี้นิดหนึ่ง ในระบบนิเวศบกเนี่ยสำคัญที่สุด นะครับ แต่ถ้าถามว่าระบบนิเวศไหนถ้ามันเสื่อมโทรมแล้วจะฟื้นฟูยากที่สุดนั่นก็คือระบบนิเวศ บรรยากาศนะครับ มัน เพราะว่ามันไม่มีเจ้าภาพ ไม่มีเจ้าภาพนะครับต่างคนต่างปล่อย ประเทศที่ปล่อยไม่ได้รับผลกระทบประเทศที่ได้รับผลกระทบไม่ได้ปล่อย นะครับปล่อยที่นี้หมายถึงว่า greenhouse gas นะครับ ดังนั้นพิธีสารเกียวโตเนี่ยเป็นพิธีสารแรกที่จะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ซึ่งในพิธีสารเกียวโตเนี่ยจะแบ่งประเทศในสมาชิกเนี่ยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มแรกก็คือ Annex หนึ่ง นะครับ ซึ่งได้แก่กลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ รวมกับกลุ่มประเทศที่กำลังจะเปลี่ยนจากประเทศสังคมนิยมมาเป็นเสรีนิยม นะครับ อันนี้ก็คือรายชื่อนะครับ Annex หนึ่ง นะครับผมจะไปเร็วนิดนึง ส่วนที่เห็นดาวๆเนี่ยก็คือประเทศที่เป็นสังคมนิยมแล้วกำลังจะเปลี่ยนเป็นเสรีนิยมซึ่งส่วนใหญ่ณตอนนั้นเนี่ยเป็นประเทศที่แยกตัวมาจากสหภาพโซเวียต นะครับ อย่างเช่นสโลเวเนีย สโลวาเกีย นะครับ บัลแกเรียนะครับ ยูเครน พวกนี้เนาะ ทีนี้มาดูในส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยเราจะเรียกกลุ่มประเทศนี้ว่า เอ็น เอ็กซ์ ทู เอ็น เอ็กซ์ ทู เนี่ยเป็นประเทศที่เจริญแล้วพัฒนาแล้ว นะครับ มีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ประเทศ นะครับ ก็คือหน้านี้ ยี่สิบสี่ ประเทศ เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ แต่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูง ทำไมถึงปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูง เพราะว่าประเทศกลุ่มนี้เป็นประเทศที่ ที่ พัฒนาเมืองโดยอาศัย อุตสาหกรรม นะครับ ก็คือเป็นประเทศอุตสาหกรรมนั่นเอง มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่สูง ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเป็นประเทศเกษตรกรรม มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่น้อยนะครับ ในกลุ่มที่สามเราจะเรียกว่า non Annex วัน non Annex วัน ก็คือประเทศที่ไม่ได้อยู่ใน Annex วัน นั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่ กำลังพัฒนา developing country นะครับ แล้วก็ไม่มีพันธกรณีในการลดก๊าซเรือนกระจก นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ นะครับ เพราะงั้น ยี่สิบสี่ ประเทศเนี้ยนะครับ ที่อยู่ใน Annex ทู เนี่ยมีพันธะในการต้องลดก๊าซเรือนกระจกนะครับ ทีนี้ในเกียวโตโปรโตคอลเนี่ยจะมีกลไกในการลดก๊าซเรือนกระจกอยู่ สาม กลไก อันที่หนึ่งเราเรียกว่า Joint Implement นะครับ อันที่สอง เราเรียกว่า Emission Trading นะครับ อันที่สามเราเรียก ซี ดี เอ็ม หรือย่อมาจากคำว่า Clean Development Mechanism นะครับ ภาษาไทยก็จะแปลเป็นตัวนี้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือการดำเนินการร่วมกัน อันที่สองคือการซื้อขายแลกเปลี่ยน ก๊าซเรือนกระจก หรือการแลกเปลี่ยนคาร์บอนนะครับ อันที่สามก็คือกลไกพัฒนาสะอาด นะครับ ทีนี้ผมขอเน้นอันที่สาม ทำไมถึงเน้นอันที่สาม เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรามากที่สุดแล้ว ประเทศกลุ่มที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับ นิสิตสามารถไปอ่านได้นะครับ ผมขออธิบายโดยใช้ กราฟ โดยใช้ รูปอันนี้ ไม่ใช่กราฟโทษนะครับ โดยใช้รูปอันนี้นะครับ ในเกียวโตโปรโตคอลเนี่ย country B อันนี้ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกสมมตินะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างสมมตินะ ประเทศไทยเราปล่อยก๊าซเรือนกระจก หนึ่งร้อย เมตริกตัน นะครับ ของคาร์บอน equivalent นะครับ แต่เรามี ศักยภาพไม่ใช่ศักยภาพ เรามี assign หมายถึงว่า ตัวกำหนดที่เราปล่อยได้ต่อปีเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งแต่ละประเทศตรงนี้ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับขนาดของประเทศนะครับ ในตัวอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ย มี ได้สิทธิ์ในการปล่อย หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตริกตัน แต่เราปล่อยจริง หนึ่งร้อย อ่าเราปล่อยไม่ถึง เรามีโควต้าเหลืออยู่ ยี่สิบ นะครับ ในขณะที่ country A เนี่ยอย่างเช่นประเทศอังกฤษนะครับ เนื่องจากประเทศอังกฤษเล็กกว่าประเทศไทยจะปล่อยได้แค่ เก้าสิบห้า เมตริกตันนะครับ แต่ปล่อยจริงเข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตริกตัน ก็คือปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่าโควต้าที่ได้รับนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยถ้าประเทศอังกฤษไม่ทำอะไรเลย ประเทศอังกฤษจะต้องเสียค่าปรับให้กับ ยู เอ็น นะครับ เพื่อที่ ยู เอ็น จะเอาไปพัฒนางานวิจัยหรือไปส่งเสริมการลดก๊าซเรือนกระจกลงนะครับ แต่ถ้า ยู เอ็น ไม่อยากเสียค่าปรับไปฟรีๆนะครับ โทษครับ แต่ถ้าเกิดประเทศอังกฤษไม่อยากเสียค่าปรับไปฟรีๆนะครับ เขาก็สามารถมาดิวกับประเทศไทยได้ เป็นประเทศที่สอง อันนี้เป็นการดิวกันระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลนะครับ พอดิวกันปุ๊บ เจ ไอ เกิดขึ้นนะครับ เจ ไอ เกิดขึ้น เพราะงั้นโควต้าที่เหลือ ยี่สิบ เนี่ย เราก็จะมอบโควต้านี้ให้กับประเทศอังกฤษ แต่เราไม่ได้มอบให้ฟรีๆ ประเทศอังกฤษจะต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีสะอาดมาให้เรานะครับ ผ่านกระบวนการ ซี ดี เอ็ม Project นะครับ อันนี้จะเห็นว่าเป็น เจ ไอ อันนี้จะเห็นเป็น ซี ดี เอ็ม Project นะครับ อันนี้ข้างบนนี่คือกระบวนการที่หนึ่ง อันนี้กระบวนการที่สามนะครับ พอถ่ายทอดเทคโนโลยีสะอาดมาให้เราปุ๊บ เราลดก๊าซเรือนกระจกลง จากในประเทศนี้ได้ลง ห้า เมตริกตันนะครับ เนื่องจากเราได้เทคโนโลยีสะอาดมา เรามีประสิทธิภาพในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ดีขึ้นนะครับ เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ลดลงสะอาดขึ้นนะครับ ห้า เมตริกตันเนี่ยจะถูกผ่านการ certify โดยบริษัท Third Party ก็คือบริษัทที่สาม ซึ่งไม่เกี่ยวกับรัฐบาลสองประเทศนี้นะครับ มา certify ว่าอ่ะประเทศอังกฤษถ่ายทอดเทคโนโลยีสะอาดมาให้ประเทศไทย ประเทศไทยรับแล้วมาใช้จริงนะครับ แล้วลดก๊าซเรือนกระจกลงปีหนึ่งห้าเมตริกตัน ห้าเมตริกตันนี้ก็จะส่งกลับให้เป็นโควต้าให้กับประเทศอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศอังกฤษปล่อยจริง หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ได้ลดตรงนี้ ยี่สิบ แล้วก็ได้ลดตรงนี้อีก ห้า ก็เหลือ เก้าสิบห้า ก็ไม่ต้องเสียค่าปรับนะครับ อันนี้คือเป็นโมเดลคร่าวๆที่อธิบายนะครับนะครับ อันนี้เป็นตัว Certified ซี ดี เอ็ม Project นะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด ประเทศไทยเราจะมีแค่ ห้า โครงการนะครับ ในขณะที่ประเทศที่มีโครงการเยอะที่สุดเลยก็คือประเทศอินเดียนะครับ แต่นี่คือปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ทีนี้ ตรงนี้ ผมเน้นเนาะ ที่เน้นเนี่ยไม่ได้เน้นปีแต่เน้น ยู เอ็น เอฟ ซี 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 นะครับอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือ องค์กรที่ดูแลเรื่องก๊าซเรือนกระจกโดยตรงนะครับ ยู เอ็น นี่ก็คือย่อมาจากสหประชาชาติ United Nations เอฟ ซี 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 ก็คือ Framework of Climate Change Commitment นะครับ ตรงนี้จำเลยนะครับออกข้อสอบแน่นอนนะครับ ข้อสอบก็คือ องค์กรที่เกี่ยวข้องกับ การดูแล เกียวโตโปรโตคอล นะครับก็คือ ยู เอ็น เอฟ ซี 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 ตรงนี้นะครับไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่นเป็นแค่สมาชิกนะครับแต่เราตั้งชื่อเกียวโตโปรโตคอลเพราะอะไรเพราะว่ามันไปลงนามที่ เมืองเกียวโตนะครับก็เลยให้เกียรติเมืองเกียวโตว่าเออมันสำเร็จนะปีนั้นที่เกียวโตนะครับแต่ว่าโอ้โหมันประชุมมาตั้งหลายปีหลายที่นะครับแต่มาสำเร็จที่เกียวโตแค่นั้นเองและเจ้าภาพก็คือ ยู เอ็น ก็คือสหประชาชาตินะครับในส่วนของ Framework of Climate Change Commitment นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่อัปเดตขึ้นนะครับปัจจุบันเนี้ย ประเทศไทยเรามีโครงการทั้งหมดเนี่ย ที่เป็น ซี ดี เอ็ม เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสามโครงการ โครงการส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น Biomass กับ Biogas นะครับ เช่นขี้หมู นะครับเราเอามาหมักแล้วได้แก๊สขึ้นมา Biomass เช่น แกลบนะครับ อ้อยสางอ้อยเมื่อก่อนที่เราต้องไปทิ้งเราก็เอามาเผาได้กระแสไฟฟ้า นะครับเราเผาเองได้ค่า heat unit ต่ำ เราก็ได้รับเทคโนโลยีจากประเทศที่พัฒนาแล้วทำให้ค่า heat unit สูงขึ้นนะครับตรงนี้เราได้มาหลายปีแล้ว นะครับแล้วเราก็ ลดของเสียในประเทศลง เปลี่ยนเป็นพลังงาน นะครับตรงนี้ก็ได้ประโยชน์สองต่อนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่า ในเฟสหนึ่งนะครับในเฟสหนึ่งหรือในระยะแรกของเกียวโตโปรโตคอลเนี่ยเราประสบความสำเร็จเราในที่นี้หมายถึงมนุษยชาตินะครับประสบความสำเร็จ ก็เลยเกิด เกียวโตโปรโตคอลระยะที่สอง นะครับ เกียวโตโปรโตคอลในระยะที่สองนะครับโดยกำหนดว่า ในระยะที่สองเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งมกราคมปีสองห้าห้าหกซึ่งมาต่อจากปีห้าห้าในเฟสหนึ่ง จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมในปีสองห้าหกสาม นะครับ เราจะต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงให้ได้ถึงร้อยละสิบแปด เมื่อเทียบกับปีสองห้าสามสามปีเดิมนะครับสองห้าสามสามนี่ต้องจำปีนี้ไว้เลย สองห้าสามสามก็คือปีที่ถูกเปรียบเทียบไว้ นะครับ ทีนี้สถานการณ์ปัจจุบันก็คือมีบางประเทศที่ขอถอนตัว นะครับ สีเขียวเข้มเนี่ยก็คือ Annex วัน สีเขียวอ่อนตรงนี้ก็คือ Annex อ่า non Annex วันนะครับ ทีนี้อเมริกาไม่ลงนามแล้ว นะครับ รัสเซียก็ไม่ลงนาม ญี่ปุ่นก็ถอนตัว นิวซีแลนด์ก็ถอนตัว นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลุ้นกันว่า เกียวโตโปรโตคอลช่วงที่สองเนี่ยจะ สำเร็จไหมนะครับ จะลดก๊าซเรือนกระจกลงได้ร้อยละสิบแปดไหม นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะสำเร็จ นะครับ เนื่องจากว่ามีประเทศบางประเทศเนี่ยขอถอนตัวไป นะครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบัน นะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะสำเร็จแล้วแหละนะครับ เพราะเรามีการใช้ น้ำมันลดลงไปมหาศาลนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ วัตถุประสงค์ของคลิปนี้ก็คือจะให้นิสิตทราบว่าเฮ้ย เรามีเกียวโตโปรโตคอลมาเพื่อที่จะมา ป้องกันดูแลและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของบรรยากาศ เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรบรรยากาศ นะครับ มันไม่ได้เป็นทรัพยากรบรรยากาศหรอก แต่เป็นการป้องกันการปล่อย ขยะ นะครับ เข้าสู่บรรยากาศโลกนะครับ ก็ขอจบ คลิปที่สองแต่เพียงแค่นี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ ผมอาจจะสอนไปเร็วนิดนึงนะครับ เพื่อลดขนาดของไฟล์นะครับ ไฟล์มันใหญ่มากนะครับ ก็เดี๋ยวจะเหลืออีกคลิปสุดท้ายนะครับ คลิปสุดท้ายก็คือ Case Study นะครับ ก็ขอจบการบันทึกแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ